ปัญหาทำให้ฉันเติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
เบสคำสิงห์มาเอง ลอกเลียนแบบ เปิ้ลไอริณ งานนี้สวยมาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ที่วันนี้ว่างเว้นจากการถ่ายละครและถ่ายซีรีส์จึงทำให้สาวเบสเองได้มาลงคลิปวิดีโอใน TikTok โดยต้องบอกเลยว่างานนี้สาวเบสได้ใส่เสื้อกล้ามคอเต่าสุดน่ารัก พร้อมกับทรงผมที่ดูเข้าตาแบบสุดๆเพราะดูสวยอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าวันนี้สาวเบสเองได้มากับเพลงของสาวเปิ้ลไอริณ โดยเป็นเพลง Passion ที่ต้องบอกเลยว่าขนาดร้องสดยังร้องออกมาได้อย่างไพเราะมากๆเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคนสวยคนแซ่บแบบนี้ก็ทำให้ทุกคนฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว รวมไปถึงสาวเบสที่ได้เล่นคนเดียว และลิปซิงค์เพลงนี้ไปด้วยนั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลย และนอกจากนี้แฟนคลับก็ต่างมาคอมเมนต์ชมสาวเบสเพียบอาทิ คนสวยแกร่งและแข็งแรงเสมอ ลูกหยุด โอ้ยน้องเบสเนาะ น่ารักที่สุดเลย สวยเก่งไม่เหมือนใคร น่ารัก น้องโคเวอร์เป็นแบบอินเตอร์ เต็มมากค่ะ น้องเบสสวย น้องเบสต่าง
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ